นี่เป็นคารากับบอนะครับ นี่ครับคารามาแล้วมาแล้วอ่ามาให้ยนมาให้ยนโฉมกันนะครับ ดูนะครับ อ่าครับผม อ่าไปลูกไปลูกไปลูกคอกคอกนะคอกลูกไป go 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 นี่ครับ สวัสดีครับวันนี้เรา หลังจากเลิกประชุมนี้ เออก็เลยคิดว่าจะทำอะไรดีนี่ครับวันนี้เชฟมาเองนะครับ ทำสเต็ก แพะนะครับนี่ครับ วันนี้ เรามาดูกัน พอดีเกษตรไม่ทันค่ะให้เกษตรกรนะครับ ก็เลยเออ เพราะว่า เกษตรกรกลับกันก่อนนี่ นี่ครับโอ้ มีผู้ชมแล้ว มีผู้ชมมาสามร้อยกว่าคนแล้ว แป๊บเนี้ยนี่ครับสเต็กดูครับ อ่าสเต็กอร่อยคนทำสวยนะครับนี่ครับต้องที่เลิศสิริครับ
แน่นอนละแน่นอนละ
ดูบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับที่ดอยเหนือดาวที่เลิศสิรินะครับ ช่วงนี้อากาศจะดีมากครับเมื่อเช้าผมไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเพราะว่า เมื่อเช้ามีหมอกลงนะครับโอ้โหโอ้สวัสดีครับผู้ชมทั้ง หนึ่งพันคนครับโอ้โหสวัสดีครับ นี่ครับดูนะครับอันนี้เป็น เป็นสเต็กเนื้อแพะนะครับ
ขาแพะ
อ่า
ส่วนขาแพะ
อ่าครับผมแล้วเดี๋ยวจะมานี่ครับอันนี้ เป็นกระดูกแพะ ที่เราย่างที่เรา เลี้ยงกับเกษตรกรไปแล้ว เนี่ยครับหมดไปแล้ว อ่านะครับวันนี้เกษตรกรได้ชิมเนื้อแพะแล้วเกษตรกรทุกคนที่ว่ามาเลิศสิริ ต้องได้ชิมนะครับ อ่านี่ครับอันนี้เป็น นี่ครับ แพะย่างนะครับ แพะย่าง นี่ครับต้องดูครับดูครับเลิศสิริ นะครับ ครับผมนี่ครับอันนี้หมออันนี้พนักงานที่ฟาร์มนะครับ อ่า
ตอนนี้เขาว่าหมอหล่อนะ
อ่าหมอหล่อ
เออหมอเราหมอสวย
อ่ามีทั้งสัตวบาลผู้หญิงและสัตวบาลผู้ชายทั้งหล่อทั้งสวยอยู่ที่เลิศสิริหมดครับไม่
ทั้งโสดนะครับ
อ่าโสดนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทางเดี๋ยวเขาไม่ไม่เชื่อนะครับถ้าโสด
ไม่เชื่อเรามาดูนะครับ
อ่านี่ครับ ที่นี่จะโสดหมดทุกท่านนะครับ นี่นะครับ
อยากรู้คุณต้องมาดู
มาดูกัน หนาวนี้ถ้าคิดอะไรไม่ออกคิดไม่ออกบอกไม่ถูกมาที่เลิศสิริครับ เรารับจำนวนจำกัดนะครับเรารับแค่ไม่กี่ครอบครัวนะครับเพราะว่าพื้นที่เราจำกัดนะครับ
หอมหอมฮอตบุรี
อ่าสวัสดีครับอาจารย์ชมอยู่อ่ามาที่อาจารย์ยังอยู่นะอาจารย์นี่ยังอยู่ มาไหมอาจารย์ โอ้นี่ครับ อันนี้อ่าเดี๋ยวช่วงบ่ายนี้ไปเอาแพะมาสักชุดนึงนี่เอาเอาคารามาปล่อยเล่นสักชุดนึง
หนูจะไปพารา
คาราคอกแรกเนี่ยเอามาปล่อยเล่นสักชุดนึงอ่าอ่าวันนี้เดี๋ยวชมคารากันนี้
แม่เปิดงาน
อ่าเปิดเอาคารามาปล่อยเล่นสักชุดนึง นี่ครับ ถ้าใครอยากกินอยากอยากลิ้มลองต้องมาครับ ที่เลิศสิริ นี่ครับ อยากอยากกินอยากกินมาครับอาจารย์
เว้ย
อาจารย์ต้องมานะครับอยากชิม
เออ ทาทาอีกแล้วเมื่อเช้าได้ลืมถ่ายแล้วเดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งงาน
อ่านี่ อาจารย์ออสอาจารย์ออส
เออ
อ่า วาสนาสวัสดีครับลูกร้อยหย่านมมีไหมครับอ่าช่วงนี้ตัวผู้ตัวเมียครับผมอยากได้ตัวผู้ตัวเมียครับ อ่าช่วงนี้ตัวผู้พอมีอยู่ครับแต่ตัวเมียไม่มีแล้วครับติดจองไว้หมดแล้วครับตัวเมียเลือดลูกร้อยอ่าตอนนี้มีลูกที่เกิดจากพ่อนอก เกิดจากพ่อนอกแม่ในนะครับตอนนี้เรามีอยู่ไปอ่าอยู่อยู่ยังไม่ยังไม่ได้หย่านมครับแพะประมาณหนึ่งเดือนนะครับถ้าสนใจยังไงลองเข้ามาชมที่ฟาร์มได้นะครับ ครับผมลองลองมาดูนะครับ เป็นเป็นพ่อนอก แต่แม่ลูกร้อยในครับแม่ในนะครับ แพะที่เลิศสิริจะขายจะแพะเฉพาะแพะคุณภาพนะครับถ้าถ้าไม่ดีถ้าไม่สวยจริงเราก็ยังจะไม่ปล่อยออกนะครับเราต้องเลี้ยงไว้ให้ได้คุณภาพก่อนเราเราถึงจะปล่อยออกนี่นะครับมาแล้วนะครับอันนี้เป็นคารากับบอนะครับ นี่ครับคารามาแล้วมาแล้วอ่ามาให้ยนมาให้ยนโฉมกันนะครับดูนะครับ อ่าครับผม อ่าไปลูกไปลูกไปลูกคอกคอกนะคอกลูกไป go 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 นี่ครับฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องครับ ต้องภาษาอังกฤษต้อง go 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 นะครับนั่นจะจะรู้เรื่องนะครับแพะที่นี่ อ่ามาใหม่ๆเราก็ยังงงนี่เราไล่ไปไปมันไม่ไปนะครับบอก go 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 โอ้ไม่เข้าใจนะครับ อ่าสวัสดีครับผู้ชมทั้ง อ่าหนึ่งพันห้าร้อยคนนะครับ อ่านี่ครับ นี่ครับเราก็จะปล่อย
ย่างามย่างาม
ปล่อยลงลงแปลงหญ้า ช่วงนี้ก็ฟ้าฝนเริ่มเปิดแล้วอากาศเริ่มหนาวเข้ามาแล้ว เราก็จะปล่อยลงแปลงหญ้านะครับ นี่ครับ อ่านี่เป็น
หนาวนี้
อ่าคารานี่เป็นนำเข้าทั้งหมดนะครับ นำเข้าทั้งหมดจากแอฟริกานะครับ นำเข้าโดยเต้ตอไม้นะครับเป็นน้องชายครับ นี่ครับ ถ้าใครสนใจนำเข้าก็ติดต่อเรามาได้นะครับ นี่ครับ
ตอนนั้นเขาใส่นั่นไม่ใช่
นี่ครับ
ใบไม้ คืออะไรอ่ะ
อ่าสัตวบาลที่นี่เรานะครับไม่ใช่เฉพาะฉีดยาแพะเป็นนะครับดูครับเนี่ยเป็นแม่สีเรือนด้วยนะครับดูนะครับนี่นะครับ
แต่ล้างเท่าที่ใช้พอไม่ต้องล้างหมด
อ่านี่ครับ
สเต็กเริ่มหอมแล้ว
นี่ อ่าอะไรนะครับหมอสเต็กเริ่มหอมแล้วใช่ไหม
หอมแล้วครับสเต็ก
อ่าดีครับ อ่าสวัสดีครับเสี่ยเต้เสี่ยเต้เชียงใหม่นะครับ
เดี๋ยวแก้ผม
อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่นะครับ สเต็ก จันนี่ครับสเต็กแพะนะครับ กินครับกินครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมนี่ครับ อันนี้สูตรนี้อาจารย์เขาให้ผมมานะครับอาจารย์จากอ่าเพชรบุรีนะครับเดี๋ยว ขอกลับกล้องแป๊บนึงเดี๋ยวจะให้ดู ครับ
เออ เอาเอา
นี่นะ
เทชาลง
นี่นะครับ นี่ครับนี่ครับดูแล้วลองชิมนะครับ อ่าเนื้อแพะ
เทเทชา
โอ
เทชาแล้วจะได้ถ่ายรูป
้ อือหือ
หมดมั้งชานะ โอ้ยาก
อร่อยใช้ได้ครับ อืม นี่นะครับ
ตามด้วยชาเนาะ
อ่าเนื้อแพะย่างนะครับ
แขนมาใช้ได้ไหมเอก
อะไรนะครับ
เกษตรกรที่เลี้ยงแพะแล้ว
ครับ
ท่านเลี้ยงแล้วท่านเคยชิมเนื้อแพะไหมครับ ถ้าคุณถ้าเกษตรกรเลี้ยงแล้วไม่ได้ชิมนี่ จะ
ไม่สำหรับสูตร
พูดกับ อ่าเกษตรกรทั่วไปไม่ได้ว่าเฮ้ยแพะกินแล้วเป็นยังไงนี่ครับกินแล้วครับ
เย็น
อืม อร่อยครับสุดยอดครับ
นี่ครับ
ชวนหมอสิ
หมอ ว่างบ่ว่างว่างก็อะไร นี่อ่ะ นี่สปอนเซอร์อะไรเนี่ย
นี่ครับเนื้อแพะ
เหล้าขาว
เนื้อแพะ กินกับอะไรเอ๊ะ
ก็ลำ หนูต้องโชว์เหนือหน่อย กินกับอะหยังก็ลำ
ลำไม่ลำต้องกินกับนี่ครับอ่าไม่มีใครรู้นะครับในนี้อะไรอันนี้คือน้ำชานะครับ เป็นชา ชาจากไหนนะ
ชาอินเดีย
ชาอินเดียนะครับนี่ครับ
เขารัด
เอออ่า ล้างปากด้วยชานี่ อืม อ่าชื่นใจ
อือหือ
อร่อย
ถ้าได้กลิ่นเนต
นี่ครับนี่ครับ
ไม่ให้ดูนี้ด้วยนะถ้าได้กลิ่นเนี่ยหันนะ ไม่เห็น
นี่ครับนี่ครับโอ้โห
อืม
ไม่ได้หากินง่ายๆนะครับ เนื้อแพะเนี่ย นึกจะอยากจะกินไปซื้อตลาดมันไม่มีขายนะครับ ไม่มีขายถ้าอยากกินต้องสั่งจอง pre-order นะครับ บอกได้เลยนะครับเลิศสิริถ้าใครมาเลิศสิริต้องต้องเป็นแขกสำคัญเท่านั้นนะครับที่จะได้กินเนื้อแพะ ถ้าไม่สำคัญนี่มาไม่ได้กินนะครับ เพราะเราต้องสั่ง
ชิ้นหนึ่งนะ
ล่วงหน้ากันยาวหน่อยกว่าเชฟจะมา โอ้โหเชฟเดินทางรอบโลกอะครับ
ตอนนี้มีเชฟใหม่แล้ว
อ่า
ปกติจะอยู่โน่นในเยอรมันเออไม่ได้
นี่ครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับอ่า
เรียนเรียนจบใหม่
เสี่ยแป๊กเสี่ยแป๊กนี่ครับ เลี้ยงเลี้ยงควายลองมาลองลองมาเลี้ยงแพะดูครับกินเนื้อแพะดู อร่อยอร่อย อ่าใครนะครับ อะไรเนี่ย ราคาลูกแพะที่เกิดจากพ่อนอกแม่ร้อยในไทยราคาอ๋อสตาร์ทอยู่ที่สี่หมื่นห้าถึงห้าหมื่นนะครับ อ่าตัวผู้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวเมียก็ ประมาณห้าหมื่นถึงหกหมื่นนะครับ อืม
กินอะไรพี่
อ่าสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับพ่อเลี้ยงอ๋อ
กินมาเลย
ใช่ครับตอนนี้พ่อยังเลี้ยงอยู่ครับ
เอาพี่ต้นกินนะ
เสียแป๊กเสียแป๊ก มีควายขอลูกตัวนะขอนะไม่ได้ซื้อนะขอนะ ขอลูกตัวนึงนะจะมาเลี้ยงที่ฟาร์ม
อย่าเยอะ
สำราญอ่าสวัสดีครับอ่าถ้านี่สำราญนะครับถ้าใครสนใจเรื่องเครื่องสับเครื่องผสมอาหารต้องติดต่อครับสำราญ นะครับ
ใช่ไม่น้อยนะ
ช่างสำราญครับอยู่ไหนนะครับอยู่สุรินทร์นะครับ เดี๋ยวต้องไปลองชิมอ่ามาครับมามาต้องล่วงหน้านะครับต้องโทรแจ้งล่วงหน้านะเสียแป๊ก เราก็จะได้ไม่อยู่
นัด จะได้นัดเชฟ
<laughs> ต้อง อ่าทั้งต้องแจ้งล่วงหน้าแจ้งล่วงหน้า
โอ้โห
อ่าโอ้โห กินกินครับโอ้โหนี่ครับ กินกับน้ำจิ้มแจ่วเสียแป๊กมาทำน้ำจิ้มแจ่วให้กินหน่อยนะครับเนี่ย อันนี้ซื้อมาซื้อตลาด
มาดิ
น้ำจิ้มแจ่วไหม มันยังไม่เด็ด
มีเดีย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มันต้องทำจิ้มแจ่วเราทำเองมันถึงจะเด็ด อันนี้ซื้อมา
เยี่ยมเยี่ยมเลยครับ
รีบรีบ สวัสดีครับพี่หนู ใครเสาวรักษ์สวัสดีครับ
โอ้ยังหนุ่มอยู่เลย แต่อีนิดเหรอ
ขอบคุณนะครับที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
น้ำหวานมันกำลังออกมากำลังหั่นแล้วครับ
ไหนครับอันนี้ครับเดี๋ยวต้องก่อนโอ้โหนี่เป็นมีเดียมนะครับ โอ้โหนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ครับ เป็นมีเดียมนี่ครับ นี่นะครับสเต็กครับ ดูนะครับ ลองดู อือหือ นุ่มครับ
ต้องอะไรอีกปะ
เป็นเนื้อที่นุ่มครับ
เอาลองชิมก่อน
อืมน้ำลายไหลพี่แจ็ค
มา
มาพี่มา
อ่าหยิบเลยบนหยิบเลย
เอาเริ่มมาแล้ว
ของดีมีน้อยพี่
ไม่เอากินอ่ะ
เดี๋ยวพี่บินพารามอเตอร์มาลงที่นี่เลยพี่
เป็นไง เค็มบ้างไม่เค็มได้เกลือลงอีก
ไม่ไม่
ฮะไม่เค็ม
นุ่มนุ่มนุ่ม
นุ่มมาแก้มสาวไหมครับ
แพ้อยู่
<laughs>
นี่มีเดียมใช่ไหมไม่ใช่ไม่ถูกนะ
เยี่ยม
อ่าช่างไก่ครับสวัสดีครับช่างไก่
กำลังหวานเลย
นี่ครับโอ้โห
เหมือนจะเหมือนกับที่หนึ่ง
อร่อยครับอร่อย
เต้หล่นเต้หล่น ไอ้หนักสังเวียนเนี่ยแบบมันแบบ ส่วนไม่ตีบนตี
อืม นี่ครับ แล้วให้ดูคาราที่เรานำเข้ามาสวัสดีครับพี่หิว มาเลยครับพี่ยังทันอยู่ครับ ตอนเช้าวันนี้จะไม่ทันแล้วครับ นี่เป็นคาราครับ คารานำเข้า แอฟริกาครับ นี่ นี่ครับดูบรรยากาศเมืองแพร่ครับโอ้โห ฟาร์มเราเป็นไม่ได้ธรรมดาครับดูบรรยากาศครับ ดูครับอันนี้หลังคาคอกแพะนะครับ นี่ครับโอ้โห มองเห็นเมืองแพร่ครับถ้ากลางวันก็อีก feel หนึ่งกลางคืนก็อีก feel นึงครับอีกอารมณ์หนึ่งเลยนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม รับฟังเสียงที่ไม่ค่อยไพเราะเท่าไหร่ เป็นมีเดียมเลยนะครับ นี่ครับนี่ครับ
จำเดียวจมใจแย่หล่นในหลังเวียนไม่กินอย่างเงี้ย
เป็นมีเดียมมีเดียมเลยครับ เดี๋ยวก่อน
เต้
มีเดียมเลยครับ
เต้หัวเนี่ย
มาใส่พามหน่อย
อ่าครับผม นี่ครับดูครับมีเดียม อ่านี่ครับดูครับ
หวานเนาะหวานนะ
นี่ครับ
แรงหลับไปเห็นเหมือน
อีกไม่นานครับอีกไม่นานเกินรอ เราจะมีร้านสเต็กเกิดที่ร้านสเต็กเนื้อแพะที่จังหวัดแพร่ แต่อีกไม่นานครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ รอดูกันว่า
กินกิน
เราเลี้ยงแพะแล้วเราต้องทำ
เออได้เขาดู
เราต้องทำเมนูให้ได้ชมให้กินกันอีกไม่นานเดี๋ยวต้องเจอร้านสเต็กจังหวัดแพร่มาเมืองแพร่ต้องกินเนื้อแพะครับ อืม ลำแต่แต่
โอเคอะ ไม่เติมเกลือไปแล้ว
เอ้ยสวัสดีนั้นอาจารย์อาจารย์ อาจารย์มาหาลูกศิษย์แล้วสวัสดีครับปนัทเนี่ย
โอ้รออาจารย์ก่อนจะมา อาจารย์อาจารย์ไปป้อน ไปป้อนนมลูกแกะก่อนนะเลยเนี่ย นะนั่นนั่นนั่นถ่านหนูเนาะ
อ่านดิ
เขากำลังกินกันเลยเร็ว
โอ้น่ากินมากค่ะอ่านาเดียนาเดียสวัสดีครับนาเดีย นี่ครับโอ้โหกำลังกินกันดูดูดูอร่อยไหมอร่อยดูสภาพการกินครับดู ดู ดูครับดู ดูกินกัน นี่
ชาหมดหรือมั้งเนี่ย
อือหือ
นี่เดี๋ยวใคร เดี๋ยวว่าแกรู้อ่ะ
รับแขกเพิ่งเสร็จอืมดูดูให้ดู ดูอ่ะ
แก้วสีชมพู อร่อย
ชาหมดยังชาหมดยัง แก้วไปไหนวะนะ อ๋อแก้วอยู่นู้น มามา ชา นี่ครับ ดูครับ นี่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 ชาครับชา
ชมพูอร่อยกว่า
อันนี้จะเค็มกว่ากัน
อะไร
สีชมพูอร่อยกว่า
อันนี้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 สูตรพี่ไม่รู้นะเพราะว่าสูตรสูตร สูตรสูตรนู้นเขา อืม สวัสดีครับลุงอู๊ด อ่าอร่อยครับขอบคุณครับ ตู้ตู้บอกอร่อย เมนูนี้เมนูเราจะสร้างสรรค์มาเรื่อยๆ
อ๋อไหน
ชาอร่อยมากอ๋อกินไปเยอะไหมครับตู้ ระวังนอนไม่หลับนะครับ
คึกนะครับ
ชาอร่อยมากก็ต้อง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 ชมคนนี้ครับตู้ นี่ครับคนทำชา อ่า พี่เสน่ห์สวัสดีครับพี่เสน่ห์ เนี่ยสมาชิก อยากจะเปลี่ยนการประชุมจังเลยเนี่ยกับสมาชิกเนี่ยอยากจะเป็นช่วงเย็นจัง เปลี่ยนจากชาไปเป็นอย่างอื่นเนี่ย
ชาเป็นช้างเหรอหรือว่าเป็นอะไร
มีรีเจนซี่อยู่นะ
โอ้ สวัสดีครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตทานก่อนนี้เดี๋ยวขอไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ